Web 3.0 คืออะไรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน สวัสดีครับ พบกับผมโยชิกัมพลอุลานวิริโยนะครับ และนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงิน บริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ Web 3.0 คำว่าเว็บ 1.0 2.0 3.0 มันคือเวอร์ชั่นของอินเทอร์เน็ต หรือ generation ของอินเทอร์เน็ตนะครับ ลองนึก generation ของคนก็ได้อย่างรุ่นคุณพ่ออาจจะ ค้าขายนะครับ พอรุ่นคุณลูกนี่อาจจะเป็นนักเทรดหุ้น พอรุ่นหลานอาจจะไปทำ robotic อะไรเงี้ยครับ แต่ละ generation ก็จะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเว็บ 1.0 กันก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไร แตกต่างกับเว็บ 2.0 และ 3.0 ยังไง อันนี้อธิบายง่ายมากเลยฮะ เว็บ 1.0 เนี่ย ถ้าหลายๆ คนเคยเล่นอินเทอร์เน็ตในยุคแรกๆ เนี่ย ก็น่าจะจำได้อย่างเช่น Yahoo นะครับ เว็บไซต์ของเขาหน้าตาก็จะเรียบๆ มีแค่โลโก้ แล้วก็มีช่องให้กรอกให้ search นะครับ แล้วก็มี hyperlink hyperlink ก็คือเป็นเทคสีน้ำเงินที่คลิกแล้วมันไปอีกหน้าหนึ่งอะนะครับ นั่นแหละคือเว็บ 1.0 ก็ถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะฮะ ที่เราจะทำอะไรในนั้นได้บ้างก็คือดูรูป อาจจะฟังเพลง เราอาจจะสร้างโฮมเพจนะครับ ให้คนเข้ามาดู หรือเป็นค้าขายเล็กๆได้นะครับ ยุคนั้นก็จะเริ่มมีคำว่า e-commerce เข้ามานะครับ คนก็อาจจะ สร้างข้อมูลเอาข้อมูลเนี่ย ขึ้นไปแปะบนเว็บนะครับ แล้วก็โฆษณาให้คนมาใช้บริการ ตอนนั้นก็ยังไม่เป็น full e-commerce นะครับ ก็ยังมีการแบบต้องชำระเงินผ่านธนาคารอยู่ดีนะครับ สรุปง่ายๆเว็บ 1.0 ก็คือเหมือนกับ read only listen only นั่นเองนะครับ มาถึงยุคของเว็บ 2.0 กันบ้างนะครับ เว็บ 2.0 เนี่ยเราจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยุคของ Facebook นะครับ คนเริ่ม interact กันมากขึ้น โดยคอนเซปต์ของเว็บ 2.0 เนี่ยก็คือเป็น people centric นะครับ จะมีเรื่องของ data privacy นะครับ พอเริ่มมีการ collect data ที่เป็นส่วนตัวมากขึ้น เราก็สามารถที่จะยืนยันตัวบุคคลได้นะครับ ในยุคนี้มันก็จะเริ่มมีเรื่องของ social network นะครับ มีการ participate แล้วก็ interact ระหว่าง user แล้วก็บุคคลมากขึ้น เริ่มมีแพลตฟอร์มที่ขึ้นไปใช้งานในคลาวด์เริ่มมีเรื่องของ web service นะครับ คอนเซปต์โดยรวมของยุคเว็บ 2.0 นะครับ ก็คือเรื่องของ Community และเรื่องของ Interactive นะครับ ที่ User มีให้กันและกันนะครับ ทีนี้ก็มาถึงยุค 3.0 นะครับ ยุค 3.0 เนี่ยก็จะเป็นการก้าวกระโดดนะครับ ไปสู่เรื่องที่เรียกว่า Decentralized นะครับ Decentralized เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Blockchain นะครับ เนื่องจากมันจะมีการที่เข้ารหัสชั้นสูงนะครับทำให้เราสามารถจะยืนยันตัวตนได้ โดยคอนเซปที่เราเคยได้ยินกันนะครับ ก็คือเหมือนกับการตัดตัวกลางการตัดคนที่มายืนยันความน่าเชื่อถือออกไป เพราะว่าทุกคนสามารถยืนยันความน่าเชื่อถือกันได้นะครับ สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์มหาศาล ไม่ว่าจะเป็น Data Security นะครับ Authentication นะครับ ที่จะลดข้อต่อลง แล้วก็สะดวกในการ access ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ เพราะว่ามีมาตรฐานที่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ มีคนกล่าวไปถึงขนาดว่าคอนเซปต์นี้มันจะนำไปสู่ ประชาธิปไตยบนอินเทอร์เน็ต Democracy on Internet นะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะ ใช้งานนะครับ หรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ ในยุค 2.0 นะครับ เราสามารถจะเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัลได้ไม่ยากนะครับ โดยการที่ คลิกขวาแล้วก็กด Save As นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเพลงก็ตาม แต่พอยุค 3.0 เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Capture หน้าจอสกรีน เพลง หรือคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นบนโลกดิจิทัลนะครับ มันก็จะสามารถยืนยันได้ว่า สร้างมาจากเครื่องไหนเมื่อไหร่นะครับ หรือใครเป็นคนสร้างมัน เพราะฉะนั้นมันก็มีความที่เรียกว่าเป็นชิ้นเดียวในโลก พอมันเป็นชิ้นเดียวในโลกเนี่ยมูลค่ามันก็แล้วแต่คนที่ต้องการเลยนะครับ ไม่ต่างกับงานศิลปะ อย่างเช่นภาพเขียนของแวนก๊อกอะไรเงี้ยที่ยากที่จะปลอมแปลงนะครับ เพราะว่ามีการเข้ารหัสที่ซับซ้อนมาก นี่คือพลังของบล็อกเชนนะครับที่เว็บ 3.0 นั้นนำเอาประโยชน์ตรงนี้มาใช้ ซึ่งอนาคตมันสามารถพัฒนาไปได้อีกมากเลยนะครับ อย่างเช่นการเอา Data ของคนนะครับ เขาเรียกว่า focusing ที่ individual และมันจะไม่ใช่ niche หรือเป็น sub niche แล้วมันจะเป็น individual target ในแง่ของ marketing การทำตลาดเราสามารถเจาะไปที่บุคคลนั้นๆได้เลย ว่าเขามีความต้องการอะไรสนใจอะไรนะครับ วิธี approach เราสามารถจะสร้างสรรค์ให้เป็น individual ได้นะครับ เพราะเรามี data ที่ specific มากขึ้น เว็บ 3.0 นะครับ คอนเซปต์ของมันก็คือ Decentralized Autonomous Organization นะครับไม่มีคนกลางและทุกคนไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถที่จะยืนยันได้นะครับ มีอิสระมีเป็นอนาธิปไตยในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงได้เต็มที่ ก็ดูกันต่อไปว่าเว็บ 3.0 นะครับ จะถูก shift ไปสู่การเป็น อนาธิปไตยที่ออกแบบเพื่อโลกประชาธิปไตยสำหรับมวลมนุษยชาติบนอินเทอร์เน็ตได้จริงหรือไม่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับ แล้วพบกับผมโยชิกัมพลอุราวิริโยได้ใหม่ ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ